大家好，同学们好，你好 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ老师จะพาทุกคนมาเรียน第三课นะ今天星期几นะ เรื่องนี้นะเกี่ยวกับวันนะคะวันแต่ละวันใน1สัปดาห์มีอะไรบ้างนะคะก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจกับคำว่าวันหรือว่าชิงชีกันนะคำว่าชิงชีนะลูกคำว่าชิงชีนะคะมันมีอยู่2ความหมายด้วยกันนะคะความหมายที่1นะคะแปลว่าสัปดาห์นะคะอย่างเช่นอีชิงชีนะคะถ้าอีอยู่ข้างหน้านะเลข1อยู่ข้างหน้านะคะอีชิงชีก็จะแปลว่า1สัปดาห์นะอีชิงชีก็แปลว่า1สัปดาห์นะคะชิงชีแปลว่าสัปดาห์ถ้ามีตัวเลขอยู่ด้านหน้าคำว่าชิงชีก็จะแปลว่า1สัปดาห์หรือว่าถ้ามี三星期ก็จะเป็น3สัปดาห์อย่างนี้นะคะเด็กต่อไปอีกความหมายหนึ่งคำว่าชิงชีก็จะแปลว่าวันเหมือนกันนะคะแล้ว1สัปดาห์มีกี่วันคะมี7วันใช่ไหมคะเด็กๆแต่นักเรียนมาเรียนกันวันไหนเอ่ยวันจันทร์ใช่ไหมคะฉะนั้นจำง่ายๆเลยนะการจำวันแต่ละวันใน1สัปดาห์ของภาษาจีนนะจำง่ายนิดเดียวถ้านักเรียนจำตัวเลขในภาษาจีนได้ใช่ไหมคะคนจีนเขาจะถือวันแรกของการมาเรียนนะคะเป็นวันแรกและเป็นวันที่1นะคะของการเรียนเนาะก็จะเรียกว่า星期一นะคะ <coughs> เด็กๆดูมีความแตกต่างกันยังไงถ้าตัวเลขนะคะถ้าตัวเลขตัวนี้นะอยู่ด้านหน้าของชิงชีคำว่าชิงชีจะแปลว่าสัปดาห์นะคะลูกแต่ถ้า <coughs> ตัวเลขนะคะมันอยู่ด้านหลังของคำว่าชิงชีอย่างนี้นะคำว่าชิงชีก็จะแปลว่าวันนั่นเองนะคะแล้วเราชื่อบอกว่าวันแรกของการเรียนเขาจะถือว่าเป็นวันแรกของสัปดาห์นะคะฉะนั้นวันแรกของการเรียนคือวันจันทร์ใช่ไหมคะฉะนั้นวันจันทร์ภาษาจีนก็จะเรียกว่าชิงชีอีนะคะชิงชีอีแล้วเลข2คืออะไรคะเออใช่ไหมฉะนั้นวันถัดจากวันชิงชีอีนะก็จะเป็นชิงชีเออนะคะชิงชีเออชิงชีอีวันจันทร์ชิงชีเออก็จะเป็นวันอังคารนะคะแล้วหลังจากเออเป็นอะไรเอ่ยสั้นใช่ไหมชิงชีสั้นวันอะไรคะหลังวันอังคารวันพุธใช่ไหมคะ一二三四星期四นะ星期四วันอะไรคะวันพฤหัสบดีนะคะและ一二三四五星期五นะ星期五คือวันอะไรคะวันศุกร์ง่ายไหมคะเด็กๆอีกหนึ่งวันนะคะ星期อะไรคะ五ก็ต้องเป็นเลี้ยวใช่ไหมคะ星期六วันเสาร์นะคะ ต่อไปวันอาทิตย์อ้าว老师ทำไมวันอาทิตย์มันไม่เป็น星期七ล่ะคะ老师ไปสอนที่ไหน นักเรียนก็ถาม老师ตลอดเลยว่าทำไมวันอาทิตย์ถึงไม่เป็น星期七นะคะ นักเรียนจำไว้นะจำง่ายๆ แล้วก็นักเรียนลองสังเกตง่ายๆนะ วันอาทิตย์ภาษาไทย วันอาทิตย์หมายถึงพระอาทิตย์ดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะภาษาอังกฤษ Sunday คำว่า sun ก็หมายถึงพระอาทิตย์เหมือนกันใช่ไหมคะ ภาษาจีนก็เหมือนกันค่ะ ภาษาจีนพระอาทิตย์เรียกว่า日นะคะ日日เนาะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาของคำว่า星期日นะคะ星期日ตัวแรกนี้อ่านว่า日นะคะตัวนี้หมายถึงอาทิตย์นะคะ ก็เลยไม่แปลกนะที่星期日จะเป็น星期日ไม่ใช่星期七นะคะอีกคำหนึ่งนะคะเขาก็สามารถใช้คำว่า星期天ได้เหมือนกันนะคะวันอาทิตย์พูดได้สองแบบนะคะ星期日ที่แปลว่าพระอาทิตย์นะคะแล้วก็星期天ได้นะคะเด็กๆทบทวนใหม่นะคะ星期一วันจันทร์星期二วันอังคาร星期三วันพุธ星期四พฤหัสนะ星期五วันศุกร์星期六วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์คือ星期日นะคะเราชื่อเขียนผิดไว้ตรงนี้星期日นะคะเป็นวันอาทิตย์นะคะหรือว่า星期天ก็ได้นะแต่ถ้าเลขหนึ่งไอ้พวกเลขต่างๆตัวเลขอ่ะมันอยู่ด้านหน้าของคำว่าชิงชีนะคะคำว่าชิงชีก็จะแปลว่าสัปดาห์นั่นเองนะคะง่ายไหมคะเด็กๆต่อไปมีคำศัพท์มาฝากอีกนะคะมีคำว่า今天昨天明天งงไหมคะเรามาเริ่ม今天กันดีกว่าเพราะมันเป็นปัจจุบันนะคำว่า今天นะคะคำว่า今天หมายถึงวันนี้นะคะวันนี้นะคะ今天หมายถึงวันนี้นะคะเมื่อวานนี้นะคะเขาจะพูดว่า昨天นะคะ昨天เมื่อวานนี้นะคะต่อไปวันพรุ่งนี้นะคะภาษาจีนเรียกว่า明天นะคะ明天สมมุติ老师มีตัวอย่างให้นะคะสมมุติว่า昨天เป็น星期一นะคะถ้าเมื่อวานเป็น星期一แล้ว今天วันนี้จะเป็น星期อะไรคะเด็กๆลองเฉลยในใจดูสิ星期อะไรเอ่ยถ้าเมื่อวานเป็น星期一星期一คือวันจันทร์ถ้าเมื่อวานเป็นวันจันทร์วันนี้จะเป็นวันอะไรนะคะคำตอบก็คือวันนี้ก็จะเป็น星期二นะคะซึ่งเป็นวันอังคารนะคะแล้วถ้าวันนี้เป็น星期二วันอังคาร明天พรุ่งนี้จะเป็น星期อะไรคะพรุ่งนี้เป็น星期三 นะใครตอบ三ถือว่าถูกต้องนะคะปังปังเลยเนาะอีกประโยคหนึ่งละกันนะคะถ้าสมมุติว่าเมื่อวานนี้昨天นะ昨天是星期六ถ้าเมื่อวานนี้เป็น星期六อ่ะ星期六วันอะไรอ่ะ ลองทวนสิ一วันจันทร์二อังคาร三พุธ四พฤหัส五ศุกร์六วันเสาร์ใช่ไหมคะ星期六ก็จะเป็นวันเสาร์นะคะถ้า星期ถ้า昨天啊如果昨天是星期六那今天是星期几นะถ้าเมื่อวานเป็น星期六วันเสาร์นะแล้ววันนี้จะเป็น星期อะไรคำตอบก็คือวันนี้เป็น星期日นะที่แปลว่าพระอาทิตย์นะคะหรืออีกคำหนึ่งใช้คำว่าเทียนนะคะเทียนที่แปลว่าวันนะวันอาทิตย์เหมือนกันเนาะแล้วถ้า今天เป็น星期日หรือว่า星期天明天明天พรุ่งนี้จะเป็น星期อะไรนะคะคำตอบคือพรุ่งนี้เป็น星期一นั่นเองนะคะเด็กๆง่ายนิดเดียวเองใช่ไหมคะต่อไปเราชื่อมีประโยคคำถามง่ายๆเกี่ยวกับเรื่องวันมาฝากเด็กๆนะคะ คำถามนะคะถามว่า今天星期几นะคะคำว่าจีนี้แปลว่ากี่นะคะคำว่าจีแปลว่ากี่หรือว่า อะไรนะคะมันแล้วแต่รูปประโยคที่เราถามนะคะเราจะแปลวันนี้วันกี่ได้ไหมไม่ได้นะฉะนั้นวันนี้วันอะไรนะคะ今天星期几วันนี้วันอะไรถ้าเราไม่ถามวันนี้เราถามเมื่อวานก็ได้นะคือคำว่า昨天ใช่ไหมคะ昨昨โอเค昨天นะคะ昨天星期几ได้นะเมื่อวานวันอะไรหรือถ้าไม่ใช้昨天เราใช้คำว่าอะไรคะ明天ได้ไหม明天ที่แปลว่าพรุ่งนี้นะคะ เราซื้อใช้เมาส์เขียนนะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ明天พรุ่งนี้นะคะ明天星期几พรุ่งนี้วันอะไร今天星期几วันนี้วันอะไร昨天星期几เมื่อวานวันอะไรนะคะต่อไปอันนี้คือการถามใช่ไหมคะ การตอบง่ายเข้าไปอีกค่ะลูกการตอบนะคะเขาถาม今天เราก็ตอบ今天เขาถามวันนี้เราก็ตอบวันนี้เขาถาม昨天เมื่อวานเราก็ตอบของเมื่อวานเขาถาม明天เราก็ตอบของ明天นั่นเองคำถามเมื่อกี้เป็น今天ใช่ไหมคะ今天星期几วันนี้วันอะไรคนตอบก็จะตอบว่า今天ตามด้วยวันเลยค่ะสมมุติ今天星期อะไรดี今天星期一วันนี้วันอะไรคะ星期一วันจันทร์หรือว่าเปลี่ยนวันสิเราชื่อลบก่อน เปลี่ยนก่อนนะคะสมมติว่าวันนี้เป็นวันอะไรดี วันนี้เป็นวัน วันศุกร์ละกันนะคะ ฉะนั้น今天星期五นะคะ วันศุกร์ง่ายนิดเดียวเองใช่ไหมคะ ต่อไปเด็กๆมาดูบทสนทนานะคะ บทสนทนาในบทเรียนของเรานะคะ เหมือนเมื่อกี้ที่เราถามกันเลยนะคะ แต่อันนี้เขาจะถามว่า明天星期几明天คือวันพรุ่งนี้นะคะ明天是星期几明天วันอะไร พรุ่งนี้วันอะไรนะคะคนนี้เขาถาม明天คนนี้ก็ต้องตอบเป็น明天เหมือนกันนะคะ明天星期几พรุ่งนี้วันอะไร คนตอบก็จะบอกว่า明天星期四พรุ่งนี้วันพฤหัส ฉะนั้นเราจะถามว่าถ้าวันพรุ่งนี้เป็นวันพฤหัส วันนี้วันอะไรคะเด็กๆ今天วันอะไรเอ่ย พรุ่งนี้เป็นวันพฤหัส วันนี้ก็ต้องเป็นวันพุธใช่ไหมคะ เป็น星期อะไรคะ星期三นั่นเองง่ายนิดเดียวเอง อย่าลืมทบทวนที่老师สอนไปนะคะ นักเรียนสามารถสแกน QR code เข้าไปฝึกนะก็ไปฝึกพูดนะไปฟังบ่อยๆ แล้วก็ไปทำความเข้าใจกับที่老师สอนไปนะคะ วันนี้老师นำมาฝากเพียงเท่านี้ค่ะ再见谢谢大家再见。